ยินดีต้อนรับทุกท่านเนี่ย เข้าสู่ ห้องทำงานของผมครับ
Oh my god.
ความขัดแย้ง และสิ่งที่สำคัญมันมีโศกนาฏกรรมใช้ไฟที่คุณซินดี้จุด นำไปหาหน้าที่คุณซินดี้ เลือกครับ เฮ้ย ซินดี้เห็นอะไรไหมครับ มีผู้ชายคนหนึ่งมองผมแล้วยิ้มอยู่คนเดียวทั้งๆที่ผมว่า
ครับ
ผมก็น่าเกรงขามพอสมควรเขายังทำกับเราได้
อ๋ออมไว้อมไว้เขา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 อมไว้เฉย
ป๋าเขาเอาเข้าไปนี่ป๋าเขากลืนแล้ว
สบายสบายครับ
โอเค
ป๋าเจ็บด้วยเหรอป๋าเจ็บด้วยเหรอป๋าเจ็บเหรอ
ไม่มี
อ๋อโอเค เขาเป็นนักมายากลหรือเขาเป็นพ่อมดกันแน่เนี่ย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Trick Track Tour EP ที่ 10 นะครับ โดยผมคนเดิมนะครับ เก่งทักซิโดนะฮะ สำหรับนักมายากลที่เราจะไปหาในวันนี้ ผมไม่ได้สนิทสนมเป็นการส่วนตัวกับเขาสักเท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งที่ประทับใจผมมากที่สุดครับ คือโชว์ของเขาในรายการ Magic War นะครับ คนอะไร ทำไมถึงได้ keep character ได้ดีขนาดนั้นนะครับ เรียกว่าไม่มีหลุดออกจากบทบาทการแสดงเลยนะ ผู้ร่วมรายการเนี่ยพยายามจะกระเซ้าเย้าแย่หรือแม้จะพูดเล่นยังไงก็ตามแต่นะครับ หน้าตาเขาก็เรียกว่าไม่มีเล่นด้วยนะฮะ แม้กระทั่งจบการแสดงไปแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงไว้ซึ่ง character นั้นได้อยู่นะครับ เขาจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ คุณเอฟ Panjapol นะฮะวันนี้นะครับเราก็เลยจะไปพิสูจน์กันว่าเพราะเหตุใดนะครับ โชว์ของเขาเนี่ยถึงสร้างความประทับใจผมได้มากที่สุดนะครับ เขามีเทคนิคอะไรหรือไปร่ำไปเรียนมาจากไหนนะครับ หรือถูกฝึกมาอย่างไรนะครับ อันนี้เราต้องไปพิสูจน์กัน เขาส่งพิกัดมาอยู่แถวเมืองนนท์เนี่ยรู้สึกว่าเมืองนนท์เนี่ยจะมีนักมายากลหลายต่อหลายคนแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็จะไปหาเขากันนะครับ เพื่อจะไปสัมผัสตัวตนที่แท้จริงเขาว่าน่ากลัวเหมือนในจอหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่ภาพมายา ที่พาดวงใจฉันให้สับสน คล้ายเธอมีเล่ห์กล เกินจะพ้นทนใจนะครับ Tuxedo Rumpun
มนไม่มีเยื่อใย ปั่นป่วนรวนเรรักเราคือความฝันไป อยากเกินเข้าใจทำไมความรักรวนแปร
รักเธอคงเคลือบยาพิษ พาชีวิตอ่อนแอ รักเพียงใดไม่แคร์ ใจจึงแพ้ใจ มัน ไม่ต้องตกใจนะครับพอดี กระจกหายไปข้างหนึ่งนะฮะแต่อยากเท่ฮะก็เลยต้องแบบใส่ บ้านหลังไหนนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละมั้ง เฮ้ยคนนี้หรือเปล่า สวัสดีโอ้โหสวัสดีครับนี่นะครับคุณเอฟ Panjapol นะฮะ
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวพี่เก่งจอดผิดซอย
อ๋อ
เอางี้
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปกินร้านกาแฟกัน
นะฮะ
เราก็เดี๋ยวไปรถเอฟเดี๋ยวเราขับรถไปเลย
โอเคดีเหมือนกัน
มาถึงบ้านเลยครับ ขอบคุณมากเลยพี่เก่ง
โอ้ ได้ไอ้บ้านหลังนี้เราอยู่ตั้งแต่เกิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับเพิ่งซื้อเนี่ยเพิ่งซื้อได้ไม่นานครับ
อ๋อเหรอฮะ โอ้โอเค
เชิญได้เลย
งั้นไม่น่าเชื่อนะครับถึงเร็วมากเลยนะครับ <laughs> เรานึกว่ายังไม่ทันได้ออกจากหมู่บ้านเลยนะฮะ จะเป็น ฤดูสุขนะฮะ Slow Cafe นะฮะ
เป็นร้านกาแฟสดที่อร่อยมากๆร้านหนึ่งในนนทบุรี
อ่าฮะ
แล้วไม่ใช่เป็นเครื่อง
อืม
auto ด้วยนะเป็นเครื่องกดมือเป็น
อืม
slow bar ครับ
โอ้
แล้วเป็นกาแฟที่มีให้เลือกตั้งแต่ House Blend ในไทยหรือถึงกาแฟนอกมีหมดเลย
ต้องลิ้มลองแล้วล่ะ <laughs> นะครับสวัสดีครับ
ต้องลองครับ เป็นคาเฟ่
ก็ได้อะไรมาที่นี่แล้ว แล้วไปอยู่กลุ่มเดียวกับพวก Street Magic ก็เห็นว่าพวกเต้พวกอะไรพวกบอยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับผมเป็น ก็ สองคนนั้นเป็นคนก่อตั้งเนาะพี่เต้พี่บอยเป็นคนก่อตั้งกลุ่ม Street Magic Group แต่ว่าตั้งได้สัก1สัปดาห์กว่าๆผมก็เข้าไปด้วยแล้วก็เริ่มทำ
อ๋อเหรอ อ๋อ อืม
community ขึ้นมาใน Facebook ชื่อกลุ่ม Street Magic Group Thailand
อ่าฮะ
ตัวผมเองก็ มีโอกาสไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เป
คนที่เป็น mentor ของผมหรือผมอยากจะเรียกเขาเป็นอาจารย์แหละนะแต่ไม่รู้ว่าเขาถือว่าผมเป็นลูกศิษย์หรือเปล่า
็นอาจารย์คนเดียวกับเต้ พี่สิทธิ์เป็น
อ่า
mentor ของเราเป็นรุ่นพี่แล้วกันให้คำแนะนำ
อืม
เขาก็สอนเรามากกว่าเรื่องมายากลนะครับเรื่องการไปเรียนต่อต่างประเทศถ้าเราไปอยู่ในสังคมอเมริกาเนี่ยเราจะได้อะไรมากขึ้นนั่นแหละครับได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกา
ไปเรียนด้านไหนอ่ะไปเรียน
ได้ ไปศึกษาแบบเดียวกับที่ไอดอลเราทั้งพี่แพทริกแล้วก็พี่สิทธิ์ที่เป็นอาจารย์ผมเนี่ยจบ
อืม
graphic design ทั้งคู่ผมก็ไปเรียนสาขาเดียวกันกับเขาเลยก็คือด้านดีไซน์
อืม อืม
ที่ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียไปเริ่มต้นศึกษาแบบจริงจังแล้วกันเพราะ point การไปเนี่ย ไม่ได้คิดจะไปเรียนเลยนะตอนแรกคิดจะไปเอามายากลล้วนๆเลย
อืม
พี่สิทธิ์เนี่ยเรียนที่ซานฟรานซิสโกอยู่ที่ผมไปเลยนี่แหละครับ
อืม อืม
แล้ว ร้านมายากลร้านนั้นอะร้านที่พี่สิทธิ์เขาไปเรียนหรือว่าไปอยู่ไปขลุกตัวอยู่ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเนี่ยจนเขาเก่งเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
มันยังอยู่ในยุคที่ผมไป
อืม
ผมก็ไปขลุกอยู่ร้านนั้นไปเจอเพื่อนซึ่งตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมโชคดีคือผมได้เจอเดนิเอลเชงเดนิเอลรอยได้เจอเรย์คอสบี้ได้เจอนักมายากลดังๆแล้วกันแต่ณตอนนั้นยังไม่ดังนะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ณตอนนั้นเนี่ยยังเป็นเด็กอายุไล่เลี่ยกับผมหมดเลยแต่ปัจจุบันนี้ออก
อืม
Penn and Teller ออกหนังสือของตัวเองออกดีวีดีของตัวเองหมดแล้ว
อืมโอ้โห
แต่ตอนนั้นนี่เรา
นี่ถ้าเกิดเรายังอยู่ที่นู้นนี่เราคงออกหนังสือเล่มนะอ๋อไม่
ไม่ออก เพราะว่าเขา serious take action จนเป็นมืออาชีพแบบ
อืม
ทำอาชีพมายากลจริงๆ F ยังไม่ใช่อะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อ อีกที่หนึ่งที่โคลัมบัสโอไฮโอ
อืม
ซึ่งตอนไปเรียนต่อที่โอไฮโอเมืองนั้นเนี่ยมันเป็นเมืองของ P3 Magic Theater ตั้งอยู่พอดีก็คือ
อืม
Penguin Live Lecture นักมายากลดังๆทั่วโลกเนี่ยจะไป lecture ไปสอน
อืม
STEAM ทั่วโลกที่นั่นพอดีทุกๆเดือนเนี่ยจะมี2คนคนละ2วัน 2 ปีนั้นก็คือเป็นปีที่ เราถูกกระหน่ำความรู้จากทั่วโลกจริงๆที่เป็นนักมายากลเนี่ยเข้ามายัดใส่เราเราก็เลยค่อนข้างจะได้อะไรมาเยอะพอสมควรครับ
โอ้โห
ยินดีต้อนรับทุกท่านเนี่ย เข้าสู่ ห้องทำงานของผมครับ
โดยส่วนตัวของผมเนี่ยไม่รู้จักหรือสนิทสนมกับเอฟสักเท่าไหร่นะรู้จักจากเมจิกวาที่ต้องยอมรับโดยตรงกับเขาเลยว่าเนี่ยโชว์ของเขาเนี่ยเป็นโชว์ที่ผมประทับใจมากที่สุดในรายการเลย
Magic Wall
เพราะว่าจริงๆเหมือนเป็นโชว์ที่ถูกจริตกับเรามากที่สุดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ย
โอ้โหครับ
คนอะไรวะทำไมมันสามารถ keep character ได้แม้กระทั่งตอนจบการแสดงเนี่ยอารมณ์เขาก็ยังอยู่นะเรียกว่าเหมือนว่ามันดึงเราเข้าไปอยู่ในมายากลของเขาเนี่ยตั้งแต่ต้นจนกระทั่งแม้กระทั่งหลังจากที่โชว์จบแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ด้วยไอ้ตรงนี้ มีไปเรียนมาหรืออะไรยังไงเหรอ
อ๋อมันอยู่ในสิ่งที่เราลงเรียนที่นู่นด้วยเหมือนกันครับ
อ่า
แล้วก็ทัศนคติของคนเล่นกลด้วย
อ่าฮะ
ทัศนคติ F เนี่ย F serious กับ mechanical หรือวิธีการระหว่างทางของกลเนี่ยน้อยกว่าเรื่อง
อ่าฮะ
character
อืม
เอฟเชื่อว่าถ้า มายากลเป็นการแสดง
นะฮะ
ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราไปมุ่งเน้นที่
ใช่ใช่ เทคนิคอืม
เทคนิคมากกว่าการแสดงเมื่อไหร่
อืมฮะ
ผมว่า point มันบิดและผิด
อืม
ในส่วนตัวนะครับส่วนตัวไม่ใช่ทั้งหมดผมก็เลยมองว่า ถ้าจะทำโชว์สักโชว์หนึ่ง
อืม
เวลาเราทำโชว์ผมจะคิดที่ character เป็นแก่น
นะฮะ
ทีนี้ character ที่เลือกไว้ในรายการ Magic Wall มันดันขายได้พอดีมันดัน mass
อืมอืม
มันก็เลยคงไปถูกใจพี่เก่ง เขายังทำกับเราได้ character รายการเป็น character มาเฟียนะครับตัวผมไม่ได้โหดในรายการหรอกแต่ผมใช้วิธีใช้
อืม
Method Acting
อืม
ไม่รู้พี่เก่งเคยได้ยินไหมครับ Method Acting
Method acting
Method Acting ถ้าพูดถึงโจ๊กเกอร์ในโจ๊กเกอร์ในเรื่อง
ช่วยขยายความนะฮะ
แบทแมน
อ่าครับ
ฮีทเลเจอร์ครับเขาใช้วิธีนี้
ออกโรคจิตหน่อยๆเนี่ย
ใช่เขาเครียดเขาฆ่าตัวตายครับเพราะเขาอินกับบทมาก
เออ
ผมใช้วิธีเดียวกันแต่ผมทำไม่หนักเท่าเขาเขาใช้เวลาเป็นเดือนเป็นปี
โอ้นี่ถ้าทำไปมากกว่านี้อาจจะฆ่าตัวตายตามมาใช่ไหม
ก็จะตาย ไม่ผมก็แค่บิ้วไปจากบ้านเลยว่าวันนี้ผมจะเกลียดทุกคนเลยผมจะเกลียดทุกคนเลยผมจะด่าทุกคนในใจที่
มาจากบ้านเลยเหรอ
บิ้วไปจากบ้านเลยขับรถไปนี่คือวันนั้นพี่แพทคุยผมไม่คุยพี่แพทนะ พี่เต้คุยผมผมไม่คุยผมนั่งเนี่ย
อ๋อมีหน้าได้ข่าวว่าก่อนที่เราจะโชว์เห็นมีคนเคยบอกว่า เฮ้ยเรา เหมือนกับว่ามีอาการอ้วกหรืออาเจียนออกมามันกดดันขนาด
ใช่เครียดก็โชว์หนึ่งในนั้นเนี่ยมันเครียดเพราะว่ามันพูดถึง ความทุกข์คิดให้มันทุกข์ไง เพราะผมก็ไม่รู้ว่าถ้าทุกข์ไม่จริงออกไปคนก็ไม่เชื่อ
อืม อ่าฮะหลักการแสดงนะถ้าเราต้องรู้สึกยังไงก่อนนะคนดูถึงจะรู้สึกอย่างนั้นนะ
ผมเชื่ออย่างนั้นก็เลยใช้วิธีนี้แต่ถามว่าคุ้มไหมผมก็ตอบตรงๆว่าถ้าทำ2
ก็เลยออกมาเนี่ย
วันอ่ะคุ้ม
อืม
ให้คนดูเพราะเราทำเป็นอาชีพนะครับเราได้เงินจากงานแต่ถ้าบอกว่าให้ทำแบบ6
อ่าฮะ อืม
เดือนเนี่ยผมบอกเลยแย่
โอ้
แย่
อืม
เพราะมันค่อนข้างจะ ส่งผลต่อคนรอบข้างพอสมควร เพื่อนต้องมาตบไหล่ว่าเป็นอะไรเลย
เออถึงขนาดขั้นอ้วกแตกก่อนที่จะโชว์
อ้วกครับอ้วกอ้วกสั่งคัดนี่คือหัวเราะเลยนะ
อืม เออ
คือทิ้งเลยเลิกปล่อย
โอเค
character เลย
โอ้โห ทุกวันนี้นี่ก็ยังทำงานไอ้พวกอย่างนี้อยู่
ไม่ใช่งานหลักครับ
อ๋อ
เอฟทำงานมายากลเป็นงานเสริมมาตลอด
แล้วปัจจุบันนี้
เอฟรับราชการทหาร
อ๋อ หาร
เป็นทหารอากาศ
ไปออกไปรบอะไรพวกเนี้ยเหรอหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ทำหน้าที่เป็น โอ้ถ้าให้พูดชื่อเต็มก็คือเป็นนายทหารแผนกกรรมวิธีข้อมูล
อ่า
กองอำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
อ่าฮะ
สถาบันวิชาการป้องกันประเทศชื่อค่อนข้างยาวเป็นหน่วยงานการศึกษาครับ
อ๋อยังไม่จบ อืม
ซึ่งออกแบบหลักสูตรเพื่อยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็แต่ตัวผมเนี่ยทำหน้าที่ดูแลนายทหารต่างชาติที่เป็นผู้ช่วยทูตทหารที่เข้ามาเรียนเข้ามาศึกษากับเราเรามีหน้าที่เซิร์ฟเขาเป็นแบบผู้ช่วยทูต
หมายถึงว่าทหารต่างชาติเข้ามาเรียนในไทยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เป็นวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร
อ๋อ
ในโลกเนี่ยมีอยู่หลายที่พอสมควรแต่เราเป็นหนึ่งในแบบไม่กี่ที่ที่รับการยอมรับจริงๆเกี่ยวกับงานยุทธศาสตร์ชาติแต่ถามว่ามีรบมีฝึกไหมก็ต้องแน่นอน
ฝึกยังไงนะฝึก
ฝึกแบบฝึกรบเลยครับฝึกโรยตัวฝึก โอ้แบกของ30โลวิ่งวันละ20โลก็มีครับ เป็นปกติแต่ก็ไม่ใช่ตลอดทั้งปีแล้วก็
พ่วงด้วยความที่ว่าจะต้องให้มีวินัยอะไรอย่างนี้ป่ะ
ถูกต้องถูกต้องมันก็บีบให้เราอยู่ในกรอบด้วยอะไรด้วย ไอ้ฝึกรบเนี่ยผม ไม่ค่อยชอบ
อืม
เหมือนโดนบังคับนิดนึงมันเป็นหน้าที่แต่ฝึกมายากลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำงานอดิเรก พี่เก่งเคยได้ยินเรื่อง photographic memory ไหมครับ
Photographic Memory
Photographic memory มันเป็น ความสามารถพิเศษเฉพาะ ตัว ซึ่งหลายคนอ้างว่าตัวเองเป็นแบบนั้นมันคือความทรงจำแบบภาพถ่ายครับ
เหมือนเราจำพวกภาพถ่ายอะไรนี่มากกว่า
จริงๆต้องบอกว่าเราเก็บความทรงจำทุกแบบเป็นภาพถ่ายเราจะสามารถดึงมันขึ้นมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอาแล้วทำไมอยู่ดี ห้องมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย ทำไมเรามาอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยว ผมลอง ทำอะไรพี่เก่งดูสักนิดนึงดีกว่า
ไม่ตอบเราด้วยนะ ปืนเหรอ อ๋อไม่ใช่ปืน
ใช่ครับ
อ๋อไพ่นะฮะ
พี่เก่งครับ พี่เก่งคิดว่าตัวเองมีความจำที่ดีไหมฮะ
เป็นคนอัลไซเมอร์ด้วย
เรื่องความทรงจำเนี่ยจริงๆมันฝึกฝนกันได้ ผมยืนยัน
นะฮะ
เดี๋ยวผมจะมีวิธีพิสูจน์ในการเล่น แสดงอะไรพี่เก่งดูสักอย่างหนึ่งพี่เก่งครับสับไพ่ยังไงก็ได้ ตรวจเช็คไพ่ตรวจสอบไพ่คละไพ่
ด้านนี้จะให้ดูว่ามันมี
ดีมากครับ ก็ พี่เก่งเคยเห็นคนที่เขาจำไพ่ได้52ใบแบบ ใช้เวลาแป๊บเดียวไหมนี่พยายามไม่มองมันก่อน Photographic Memory ของ F เนี่ย F สามารถก้มลงไปมองแค่ 5วินาทีเนี่ย
อืม อืม
F สามารถจำมันได้เลย เดี๋ยวพี่เก่งย้ายไพ่ใบไหนก็ได้ครับ
อืม
ไปไว้ตรงไหนก็ได้
อ่าฮะ
F จะสามารถบอกพี่เก่งได้เลยว่าไพ่ใบไหนที่ถูกย้าย ถ้าพี่เก่งพร้อมแล้ว
อ่าฮะ
F จะหันหลังแล้วก็พี่เก่งขยับได้เลยครับ
ครับ
เสร็จแล้วรวบไพ่กลับมาเป็นกองปกติได้เลยนะครับ
ครับครับครับ อ่ะรวบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับ เอฟเดาว่าไม่เดาหรอกครับค่อนข้างมั่นใจเลย
เฮ้ย เฮ้ยเร็วไปไหมเนี่ย
ได้ไม่เจอ นี่น่าจะเป็นภาพจำที่จำได้ครับ ไม่ผิดพลาดอะไร
มีกระจกปะเนี่ย
ถ้าคิดว่ามีกระจกมันจะมีอีกวิธีหนึ่งอีกครับที่ พี่เก่งมีไพ่นำโชคของตัวเองไม่เอาดอกแล้วแค่ตัวเลข
คิง
เอฟขอเวลาสักประมาณ 5-10 วินาทีดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างและพยายาม ค่อยๆเอาออกมา พร้อมนะครับ กินไปแรกครับ ไปที่สองครับ ที่สามครับ อ๋อ เห็นไหมครับว่า เราใช้เวลาแค่ไม่นาน เราก็สามารถรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วเอามาได้
เพราะปกติเนี่ยไอ้ชุดเนี้ยที่เคยเห็นเนี่ยมันมักจะแบบ ตัวนักมายากลเป็นคนกำหนดไพ่เองอันนี้ให้คนดูระบุชื่อเอาเองนะเลขเลย
ได้เลยครับไปไหนก็ได้ถูกต้องครับ
ธรรมดา
ขอบคุณมากครับ
เอ๊ะแล้ว เรามาอยู่ห้องนี้ได้ยังไงฮะเนี่ย
อ๋อเอาจริงๆก็คือเมื่อกี้มันเป็น character แหละครับอย่างที่อธิบายให้ฟังว่า คนเรามันฝึกกันได้ทุกเรื่อง อย่างเช่น
อืม
มายากลเป็นการแสดงเนาะเหมือนที่เราพูดที่ร้านอันนี้เป็นห้องเอฟเองครับ
อ่า ห้องเหรอฮะ
เป็น
อะไรมันร้านขายรองเท้าไม่ใช่เหรอ
ห้องเก็บ เป็นห้องเก็บสะสมรองเท้า
คนบ้าอะไรมีรองเท้าเยอะขนาดนี้มีแค่สองขา
พูดเหมือนภรรยาผมเลยครับ
จริงเหรอ
ภรรยาผมก็พูดอย่างนี้แหละครับ แต่ชอบไงชอบ
อ๋อ
นั่นแหละเมื่อกี้ก็เป็นการพิสูจน์ว่าคนเรามันฝึกกันได้แม้กระทั่ง character ของการแสดงไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวตนนักมายากลส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นตัวตนของตัวเองดีที่สุด
อ่าฮะ ครับ อืม
ถ้าเป็นตัวตนตัวเองแล้วคนดูอะครับชอบเชื่อว่ามันไม่แน่บางทีคนดูอาจจะชอบ
อืม
character ที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ก็ได้เราอาจจะเป็นคนอื่นวันนี้อาจจะเป็นตัวตลกวันนี้เราอาจจะเป็นคนเคร่งขรึม
ใช่ใช่ใช่ มีหลายคนบอกควรเป็นตัวของตัวเองแต่ความเป็นจริงอาจจะใช้ไม่ได้
แล้วมัก เพราะเราทำงาน mass อะพี่เก่งเราทำงานขายความบันเทิง
เสมอไป อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ถ้าวันนี้เราต้องไปงานเปิดตัวไวน์เราอาจจะต้องเป็น
อ่าฮะ
character ใส่สูทขายไวน์แต่ถ้าเราไปงานวันเกิดของเด็กล่ะครับพี่เก่ง
อืม อ่าฮะ
เราจะแต่งสูทอย่างนั้นไปหรือเปล่าหรือถ้า
อืม
เราไปงานฮาโลวีนคนอยากดูมายากลหลอนๆล่ะ เราจะเป็นได้ไหมบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองหรอกครับเพื่อรับงานเป็นตัวเองดีที่สุดไหมผมไม่รู้
อืม อื
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าเป็นนักแสดงที่ดีได้จะเป็นนักมายากลที่ดีได้
ม
ครับ
อืมโอ้โห
ขอบคุณครับ
อันเนี้ยสปอนเซอร์ไนกี้ต้องเข้าแล้วนะเนี่ยเพราะดูแล้วเนี่ยมีแต่ไนกี้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมชอบ Jordan Brand แล้วก็ Dunk รองเท้าสเก็ตบอร์ดอันนี้รองเท้าบาส แต่ว่าจะเป็นจอแดนหมดเลย
อื ม โอเค
ชอบส่วนตัว
อืม
การเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ก็คงจะจริงในแง่ของความถนัด ที่เราจะสามารถทำมันออกมาได้ดีที่สุดเท่านั้น แต่มันไม่ได้หมายความเลยว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกใจใครต่อใครได้มากที่สุดหรือไม่ แล้วเราจะทำอย่างไร ถ้าใจเรายังคงยึดติดกับความถนัด จนยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงความถนัด แต่อาจจะปรับแค่เพียงรูปแบบการนำเสนอ สร้าง character ขึ้นมาใหม่ โดยใช้ของเดิมที่มีอยู่ เราสร้างแค่เพียงเปลือกนอกขึ้นมาใหม่ ซึ่งไม่ต่างอะไรจากยาขมที่เคลือบด้วยน้ำตาล เพื่อให้มันสามารถทานกลืนได้ง่ายกว่าเดิม หรือสาระที่ห่อหุ้มด้วยความบันเทิง เพื่อให้เพลิดเพลินกับการเสพได้โดย ไม่รู้ตัว
Great. For the past 6 months, I've been working on a brand new illusion. Check this out.
Record for the world's fastest illusion. One, 2, I show you.